ใครวะน่ะอะไรวะเนี่ยใครวะเนี่ย
คนนี้ใครวะเนี่ย
ใครวะน่ะคาวบอยหรือไงเนี่ยโอ้
มีเมียคาวบอยหรือไงเนี่ยโอ้
เมื่อเช้าฉันฆ่าคนนั้นไปแล้วนะ ได้ไปสบายเลย ซึ่งมันก็กลับมาอีก ครั้ง
โอ้ยนอนสบายเลยจ้ะ
จะฆ่าคน
โอ้ยมึงพูดถึงอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ออกไปแล้วออกไป
จะช่วยกูไหมฮะ แล้วกูจะฆ่าตัวเองนะถ้ามึงไม่ช่วยกู กูจะแพ้ตำรวจด้วย ฮะ เดี๋ยวมันได้ผล เจอมึงแล้วนะกูจะฆ่ามึงแน่ไอ้มักกี้ เจอกูอยู่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เยอะ เปิดประตูสิวะเปิดประตูสิวะเฮ้ยเฮ้ยบอกมา มีอะไรมักกี้ ฮะฉันขอโทษนะมักกี้ แต่กูต้องฆ่ามึงนะเพราะว่าไอ้มัมมี่มันฆ่า ไอ้ควายไม่ใช่กูต้องฆ่ามึง
เงียบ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 หน่อยไปค่ะโอเค
ออกมาเดี๋ยวนี้นะนี่คือตำรวจ ฉันจะฆ่าเองไอ้มักกี้
ฉันมีของขวัญให้เองด้วยล่ะ ใช่เลย วันนี้คือวันคริสต์มาสใช่ นี่คือวันสุดท้ายของวันคริสต์มาสนะ
มองตาเลยสัตว์
ติดยัง
กูเจอมึงแล้วนะไปฆ่ามันแล้ว
เอาเนื้อมาโอเค โอเค ตั้งน้ำมันอุ้ยน้ำมันกระเด็น ช่วยโลกดีกว่า ไปโคสาดสามหมักฝรั่งดีกว่า เอาเต็มคำ เมื่ออะไรกูนี่ กี้มึงตายแน่ พวกเราไปเถอะเซนต้ารู้ผมอะไร ในที่สุดฉันก็เจอมักกี้แล้วนะฉันคิดถึงมากเลยแต่ฉันจะฆ่าคนแทนเพราะเองไปฆ่ามามี่มาเกินมาแล้วฉันต้องฆ่าเอง มามี่ไอ้มักกี้ตายซะไอ้ยา หยุดเดี๋ยวนี้มักกี้ฉันจะฆ่าคุณได้แล้ว
กินหวานสบายใจ
คุณสบายดีไหมครับ คือพอดีคุณโอเคดีไหมครับ โอ้ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนโอ้โห มักกี้ เจนี่ฉันจะฆ่าตัวเองฉันจะฆ่าตัวเอง จงทำมันซะ กูบอกว่าจงทำมันซะ เออ เออฉันจะดีใจ ยิงฆ่าตัวเองซะ เออ ฉันฆ่าตัวเองไม่ได้ มึงนี่คือตัวซวยนี่เอง ไอ้นี่ มึงทำให้กูซวย ฉันฆ่าตัวเองไม่ได้ แต่ฉันฆ่าคนได้นะ โอ้จงรับใช้กรรมของตัวเองซะ หยุดนะ ไปสู้ของแท้ห้ามทำอะไรเขาเด็ดขาด มกกี้ ซึ่งวันนี้มันเป็นวันเกิดของฉัน ฉันมีร่างกายที่แข็งแกร่งกว่าเองมากกว่า <laughs> คือเงียบปากไป ไอ้ชิบหายแล้ว ไอ้ควาย มักกี้มักกี้มันจะทำอะไร ไม่ขอร้อง โอ้โบยนี่คือเวลา ฆ่าตัวเอง จบมีแค่นี้แหละ